แสนหนึ่งครับ
โอ้โหแสนหนึ่งเคยได้มากขนาดนี้ไหมชกมวยมาเนี่ย
ครับ เคยได้แสนสองครับ
อ๋อแสนสอง
ครับ
งวดหน้าเอาไปสองแสนนะใครให้ใครให้ใครให้
ครับ พี่เบสกับพี่จิมมี่ครับ
เอาละครับแสนหนึ่งนะ
ครับ
วันนี้เกมการชกวันนี้เอาเนี่ยเราชนะลูกไหน
น่าจะลูกเดินลูกเบียดอะครับ
ห้ายกเนี่ย
น่าจะลูกเบียดแล้วมั้งครับ
ฮะ ได้เบียดได้เบียดใช่ไหม
ใช่ครับ
ยกไหนที่เราคิดว่าเราเราชนะแน่ๆไปไป
ไปปลายยกสี่ครับแล้วก็ได้มาได้ลูกล้มต้นยกห้าด้วยครับ
โอ้ได้ลูกล้มถ้าเกิดไม่ได้ลูกล้มเป็นไง
ก็น่าจะยากครับน้องเขาต่อยยากเหมือนกันครับ
ใช่ไหมเราไปโดนชุดหนึ่งใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโดนเข่าไปชุดหนึ่ง
ใช่ เขาใหญ่ด้วย
แต่ว่าเราไม่ได้ลูกล้ม
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้พอใจเกมการชกของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็พอใจครับ แต่ก็มันต้องดีกว่านี้ครับ
<laughs> ดีกว่านี้ยังไงเอ้ามันมันมันขาดขาดยังไง
มันยัง ยังช้าๆอยู่ครับ ยังอืดอยู่ครับใช่ครับ
ช้าช้าอยู่
ไม่ได้ลดน้ำหนักด้วยแหละครับ
อ๋อโอ้โหวันนี้วันนี้เป็นชัยชนะครั้งที่เท่าไหร่ของเราแล้วเนี่ย
ครั้งแรกไฟต์ที่แล้วเสมอครับ
ไปแล้วเสมอเสมอใคร
พยัคฆ์แดนใต้ครับ
อ๋อ
อันนี้แจ้งเกิดได้ไหม
ครับ แจ้งเกิดเหมือนกัน
เออแพ้มาสองเสมอมาหนึ่ง
ถือว่าแจ้งเกิดนะ
ครับ
เอออยากมีในใจไหมอยากเจอใครมีไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์พิกัดเท่าไหร่อ่ะพิกัดเท่าไหร่
ขอไม่ขอไม่ สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
สิบสามสิบสี่สิบห้าได้หมดเลยเหรอ
ครับไม่เกินสิบห้าได้หมดครับ
ต่ำสุดเท่าไหร่
ต่ำสุดสิบสามก็ได้สิบสองครึ่งก็ได้ครับ
อ่ะสิบสามเอก เอกสิบสาม
ครับครับพี่ตี
เออเฮ้ยตีตีวันนี้โปรโมเตอร์ผู้ช่วยโปรโมเตอร์อยู่
ขอไม่เกิน ขอสิบสิบสามสิบสี่ก็ได้
ขอขอเท่าไหร่ขอเท่าไหร่
สิบสาม สิบสี่ครับ
สิบสามสิบสี่นะตีนะเดี๋ยวเชฟวันนี้เชฟโบ๊ทมาดูดูดูการชกด้วย
แต่ก็น่าจะน่าจะยากแล้ว ผมก็คงสูงด้วยครับ
สูงด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้วันนี้วันนี้อาวุธของคู่ต่อสู้ที่ที่มันมันทำทำให้เรากังวลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
มีเตะซ้ายต่อยซ้ายใช่ไหมยกห้านี่ตกใจไหมเอา
ครับ ไม่ครับ
ยกไม่ตกใจเหรอ
ไม่
แต่ว่าเราเดินมาสี่ยกแล้วนะ
ใช่ครับ
ยกห้าถอยยกเดียวจะจะเป็นอะไรไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเอาละครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ พฤ เดือนหน้า เอ๊ย เดือนนี้แหละครับ
ฮะ
ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสามเนี่ยครับ
เอ้าฉลองวันเกิดให้ตัวเองสิเอาละครับมามามาร่วมกันร้องเพลง
ใช่ครับ
Happy Birthday ให้น้องหน่อยเอา Happy Birthday to you เอาขอให้มีความสุขนะน้องนะบอกพี่น้องบอกบอกบอก
ครับครับ